สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เหลือเวลาอีกเพียง 3 วันนะครับ ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราและทีม U23 นะครับ จะลงสนามที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์สเตเดียมในการ แข่งขันสำหรับชุดใหญ่นะครับเป็นการแข่งขันใน International A Match นะครับ ใน FIFA Day โดยจะพบกับทีมชาติอินเดียเวลา 19:30 น.นะครับ ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 YouTube BG Sport และ True Vision Now ส่วนนะครับ อีกคู่หนึ่งก็คือทีมชาติไทยชุด U23 ครับ ของโค้ชนิชิกายะ จะลงสนามเดียวกันครับก็คือธรรมศาสตร์รังสิตแต่จะแข่งก่อน ในเวลา 16 นาฬิกานะครับ โดยครั้งนี้นะครับ U23 จะลงอุ่นเครื่องกับทีมฮ่องกง U23 โดยถ่ายทอดสดทาง YouTube BG Sport และ True Vision Now ครับ ก็ถือว่าเป็น 2 แมตช์สำคัญนะครับเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วัน ซึ่งตอนนี้ U23 เราก็กำลังฝึกซ้อมอยู่ ส่วนทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราจะรวมตัวกันในวันพรุ่งนี้ นะครับ ถือว่าเป็นการรวมตัวที่น้อยมากครับ เพื่อนมาคอมเมนต์อยู่ นะครับ ก็ถือว่าเป็น ทัวร์นาเมนต์นะครับ ที่เป็นทัวร์นาเมนต์หลักนะของ ฟีฟ่าในเดือนมิถุนายน คือในวันที่ 10 เราจะไปเจอกับทีมชาติเติร์กเมนิสถาน และการเจอกับอินเดียนี่คือการเก็บ ranking ฟีฟ่าครับ ไม่ใช่แมตช์อุ่นเครื่องธรรมดา อันนี้เป็นสิ่งที่เรากำลัง ติดตามนะครับว่า ทีมชาติไทยเราจะสามารถ แข่งขันกับทีมอย่างอินเดียกับเติร์กเมนิสถานได้เป็นอย่างไรบ้าง นะครับ พอดีครับผมมีข่าวคราวนะครับ จากเพื่อนบ้านของเรานะครับ นักเตะทีมชาติอินโดนีเซียนะก็คือเจอิเซตนะครับกองหลังกัปตันทีมชาติอินโดนีเซียนะครับได้รับความสนใจ จากบิ๊กทีมนะครับอย่างอินเตอร์มิลานนะครับยอดทีมในอิตาลีนะครับที่เพิ่งคว้ารองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมานะครับ ก็เราคงใครได้ดูนะครับว่าอินเตอร์มิลานนะ ลง ชิงถ้วยสูงสุด ในลีกยุโรปนะก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก พบกับทีมจากลีกเอิงครับก็คือ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับคือทีมอันดับหนึ่งหรือเปแอสเชเนี่ย แล้วก็พ่ายแพ้ไปถึง5-0เป็นที่น่าตกใจนะที่อินเตอร์มิลานแพ้มากขนาดนั้น นะครับได้รองแชมป์ไปในปีนี้ ซึ่งเปแอสเชเนี่ยเป็นทีมที่ อยู่อันดับหนึ่งนะครับของลีกเอิง โดยที่มีโอลิมปิกลียง นะครับที่เอราวันกาเย่สังกัดอยู่เนี่ยอยู่ในอันดับ 6 อันดับ 2นะครับก็ได้แก่ โอลิมปิกมาร์เซย์เปแอสเชเนี่ยมีคะแนนกระโดดขึ้นสูงมาก เป็นอดีตทีมของ นักเตะซูเปอร์สตาร์อย่างเอ็มบัปเป้นะครับ ซึ่งเอ็มบัปเป้ได้ย้ายทีมเพราะว่าต้องการถ้วยยูฟ่านี่แหละเห็นเขาลงข่าวว่าตอนนี้เนี่ยเอ็มบัปเป้คงกุมขมับแล้วแหละ นะครับว่าฤดูกาลนี้เนี่ยทีมเก่าของเขาอ่ะ ที่เขาพยายามจะออกจากทีมเปแอสเชเนี่ยไปไล่ล่าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับทีมอื่น ปรากฏว่าอดีตทีมของเอ็มบัปเป้เนี่ยกลับชูถ้วยครับปีนี้ครับ มีชัยชนะเหนืออินเตอร์มิลานไปถึง5-0นะครับเราจะได้เห็นนะว่ามาตรฐานของลีกเอิงเนี่ย คือแชมป์ในปีนี้ครับน่าจะเป็นลีกสูงสุดในโลกนะ ก็คือลีกยุโรปนี่แหละ ยูฟ่านี่แหละ นะครับปีนี้ลีกเอิงได้แชมป์ครับ ก็มีข่าวคราวว่า เจอิเซตนะ กองหลังกัปตันทีมชาติอินโดนีเซียลูกเสี้ยวทางฮอลแลนด์เนี่ยทางอินเตอร์มิลานสนใจ จะเห็นไหมครับว่า step การเดินทางของทีมชาติอินโดเนี่ย จากเจอิเซตเนี่ยเล่นในลีกธรรมดาธรรมดาในยุโรป ตอนนี้ทีมระดับโลกอย่างอินเตอร์มิลานเนี่ยสนใจแล้วครับ และต่อไปอินโดนีเซียเนี่ยอาจจะมีนักเตะ นะครับจากกันโชเซเรีย และจากพรีเมียร์ลีกอยู่ในทีมเขาเต็มไปหมด จุดนี้แหละครับเป็นจุดที่เอริกโทเฮียเขาสร้างไว้นะครับ ขอบพระคุณนะครับสำหรับคอมเมนต์ต่างๆนะครับ โดยคอมเมนต์ที่น่าสนใจในคลิปที่แล้วนะเป็นคอมเมนต์ของ หลายๆท่านนะครับต้องขอบพระคุณมากๆครับรวมทั้งการติดตามการกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมเองก็จะพยายามทำหน้าที่ในการพูดคุยให้อุดมคติ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนให้ดีที่สุด มีคอมเมนต์นะครับจากคุณจรัสนะครับซึ่งท่านเป็น เพื่อนนะครับที่ติดตามช่องกันมาแล้วก็มีความคิดเห็นดีๆเสมอมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ตอนนี้นะครับ พบว่านะคอมเมนต์คุณจรัสนะครับ พบว่าตอนนี้ทีมชาติไทยนอกจากจะไม่มี Japan Way ในข้อ 1 และข้อที่ 4 แล้ว ข้อที่ 3 ก็ยังไม่มี คือต้องเป็นแบบว่าไม่ว่าโค้ชจะเป็นใครมาจากไหนต้องทำตาม ระบบของเรา ในวงเล็บถ้าเรายอมรับ Japan Way เป็นธรรมนูญ นวัตกรรมใหม่ในยุทธศาสตร์ของการพัฒนาฟุตบอลไทยเรา โค้ชเยอรมันก็ออกมาแสดงท่าทีแล้ว นิชิกายะกับอิชิคิดอะไร ตัวเขาเองเท่านั้นที่จะรู้ เราไปมโนเองไม่ได้เรารู้เพียงแค่ว่า passion ของเขา ส่วนตัวหรือ Japan Way ก็ไม่รู้แต่เห็นคือ ความไม่ถูกต้องตามกาลเทศะ นิชิกายะไม่ควรเอาเอราวัณไปในตอนนี้ อิชิก็ไม่ควรปล่อยตัวไปด้วย ทุกเรื่องมันต้องการลำดับความสำคัญก่อนหลัง นี่คือความเหมาะสม ครับต้องขอบพระคุณนะครับคุณ จรัสครับพูดถูกต้องครับตัวนี้เดี๋ยวผม จะพูดต่อนะครับ เดี๋ยวผมขออ่านคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งครับของคุณอัญญนัทนะครับ ที่ได้กรุณามาคอมเมนต์เป็นคอมเมนต์ที่น่าสนใจนะครับคุณอัญญนัทบอกว่า สิ่งที่แฟนบอลเราทำได้ตอนนี้คือยอมรับความจริง ปัญหาสมาคมอยู่ที่การบริหารงานในเชิงกลยุทธ์ ที่มีทีมงานบางคนไม่เข้าใจ Japan Way และอิชิ ทำได้แค่การทำงานภายใต้วิสัยทัศน์ของผู้บริหารเท่านั้น ถึงเวลาหากล้มเหลวเราควรยอมรับความจริงดีกว่าครับ ก็ต้องกล่าวขอบพระคุณนะครับคุณนายนัทครับ ก็จากคอมเมนต์ทั้งสองคอมเมนต์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมรู้สึกว่า มันสมเหตุสมผลนะ สมเหตุสมผลเพราะว่าเราควรจะมีหลักการนะเป็นหลักเบื้องต้นเลย ในระบบของทีมชาติไทยของเรานะโดยสมาคมฟุตบอลประเทศไทย ควรจะมีปรัชญาหรือว่าธรรมนูญฟุตบอลที่ อย่างรากลึกลงไปมากพอนะในเชิงอุดมคติ และจะต้องจับต้องได้และทำให้เป็นจริงได้ ทุกด้านทุกมุม360องศาต้องปิดประเด็นให้หมด และมุ่งตรงไปสู่จุดหมายปลายทางนะครับต้องพุ่งขึ้นไปเลย เราจะมาลังเลสงสัยอะไรไม่ได้อีกแล้ว เพราะว่าทุกนาทีทุกวันทุกเวลาเนี่ยทีมชาติทั่วโลกที่เป็นคู่แข่งเราเนี่ย เขาพัฒนาโดยต่อเนื่องบางทีมก็หลงทางอยู่ บางทีมก็ไม่รู้ปรัชญาอะไรเลย บางทีมก็พยายามแข่งขันในเส้นทางที่ถูกต้อง ถ้าเราต้องการอยู่บนพื้นที่ฟุตบอลบนโลกใบนี้นะ ในฐานะสมาชิกฟีฟ่า1ใน200กว่าประเทศเนี่ย เราจะต้องมีความมั่นคง นะครับทางด้านหลักการ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่คุณจรัสพูดเนี่ยถูกต้องครับว่าเราจะต้องมีหลักการนะไม่ใช่ว่าจะให้โค้ชทำอย่างไรก็ได้ นะครับแล้วก็คุณจรัสเองก็มีข้อสงสัยว่าอิชิกับนิชิกายะกำลังทำอะไรกันอยู่ ทำไมอิชิยอมให้เอราวัณไปอยู่U23 แล้วก็ทำไมนิชิกายะต้องขอเอราวัณมาอยู่U23 ด้วย ก็เหมือนกับคลิปก่อนๆครับที่ผมพูดไปนะ เมื่ออาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วที่ผมบอกว่าการตัดสินใจนะ ให้เอราวัณมาอยู่U23 เนี่ย เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ร้ายแรงที่สุด เพราะเอราวัณเนี่ยไม่ใช่ว่าเข้ามาในชุดใหญ่แล้วจะทำให้เราชนะนะ แต่มันหมายถึงแนวโน้มนะ หมายถึงวิสัยทัศน์ มันหมายถึงโรดแมปไปข้างหน้าเนี่ย การให้นะครับเอราวัณมาติดทีมชุดใหญ่เนี่ย ข้อที่1ทำให้เอราวัณนะครับได้รับผลดีต่อการขึ้นชุดใหญ่ของลียง ข้อที่2ลียงสบายใจเพราะจะปล่อยเอราวัณมาในทัวร์นาเมนต์ที่เป็นฟีฟ่าเดย์เท่านั้น ข้อที่3นะทีมชาติไทยจะได้รับกระแสจากแฟนบอลอีกมากมายมหาศาลมาอุ้มชูมาดามแป้งและสมาคมไว้ในช่วงวิกฤตเนี่ย จะทำให้เสื้อขายดีขึ้น จะทำให้ทุกคนโฟกัสมายังทีมชุดใหญ่ซึ่งกำลังอยู่บนพื้นที่ของทัวร์นาเมนต์น่ะ major ของฟีฟ่า แล้วก็ข้อต่อมานะ เอราวัณคนเดียวสามารถ save อิชิให้สามารถดำรงตำแหน่งได้อย่างสบายใจไปได้อีกยาวนาน และมันสามารถ save สมาคมได้ด้วย นะครับ เอราวัณติดทีมชาติชุดใหญ่ในครั้งนี้ จะทำให้นะครับทุกคนในประเทศนี้รู้ว่านักเตะที่เป็นนักเตะไทยอยู่ในต่างประเทศเนี่ยมีโอกาสติดทีมชาติไทยได้ทันที ซึ่งมันตรงนะครับกับหลักการของทีมชาติญี่ปุ่น ที่เขาดึงนักเตะจากลีกยุโรปเข้ามาติดทันทีโดยที่ไม่ต้องมาดูตรงดูตัวอะไรกันมากมาย เพราะเขาเชื่อมั่นในโปรไฟล์ของนักเตะที่เป็นอาชีพมืออาชีพที่เขาเล่นอยู่ และตอนนี้เอราวันเกเดเย่เป็นนักเตะระดับอาชีพหรือไม่เป็นครับ เซ็นสัญญาอาชีพกับโอลิมปิกลียงแล้ว 3 ปีเมื่อปีที่แล้วนะ และตอนนี้กำลังขึ้นมาซ้อมอยู่กับทีมชุดใหญ่ที่กำลังเตรียมที่จะ มีโอกาสได้เข้าไปเล่นในทีมชุดใหญ่ ถือว่าตามหลักการถือว่าเอราวันกาเดเย่อยู่ในทีมชุดใหญ่ของโอลิมปิกลียงทีมอันดับ 6 ของลีกเอิงเลย ซึ่งปีนี้ ทีมอันดับ 1 คือเปแอสเชเนี่ยได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ เกรดนี้จะมีอะไรสูงกว่านี้เหรอครับ ถ้านับณชั่วโมงนี้เนี่ยลีกเอิงสูงสุดนะครับ ถ้าพูดถึงแชมป์สูงสุดของยุโรป และเอราวัณสังกัดอันดับ 6 นะ นี่มันจึงเป็นสิ่งที่ไม่สมเหตุสมผล ถ้ารู้ตรงจุดนี้นะครับ และมีเพื่อนมาท้วงติงซึ่งถูกต้อง ว่าถ้าจะดูฝีเท้าเอราวัณด้วยตานะด้วยตาเนื้อเนี่ย ปีที่แล้วนะอิชิก็ไปช่วยโค้ชระอยู่ในการทำทีมU23 ก็เห็นฝีเท้าเอราวัณมาเต็มๆกับตาตัวเองแล้ว ในแมตช์ที่มันเราสร้างปาฏิหาริย์สามารถชนะอิรักได้ ก็ไม่เฉพาะลูกแอสซิสต์ของเอราวัณนี่แหละครับในU23 อ่ะ ชิงแชมป์เอเชียปีที่แล้ว ถ้าไม่มีนะเอราวัณกาดิเย่เนี่ย เราจะยิงอิรักได้ยังไงวันนั้นน่ะ ถึงจะได้ชัยชนะกับอิรักได้ ในประตูสำคัญนะ ฝีเท้าก็เห็นกับตาแล้ว และระยะเวลาที่เอราวัณมาสัมผัสกับทีมชาติไทยเราเนี่ย มันวนรอบมาปีหนึ่งแล้ว และตอนนี้นะสภาพทีมเรากำลังย่ำแย่ วิกฤตศรัทธามันกำลังเกิดขึ้น สมาคมกำลังไม่มีตังค์ แฟนบอลกำลังรู้สึกว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวเรื่องตัวผู้เล่น ไม่ได้รับการยอมรับ โดยทั่วไป นะครับ แต่เรายังไปมัวโฟกัสอยู่กับ ซีเกมนะครับ โฟกัสอยู่กับ U23 ในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ที่ไม่มีผลกับ ranking ฟีฟ่าของประเทศ โดยการดึงนักเตะเกรด A เกรดพรีเมียม ที่จะมีผลประโยชน์มหาศาลกับทีมชาติไทยของเราเหมือนที่ผมกล่าวมาเนี่ยในข้างต้นนะ มาติดทีม U23 และตามกฎฟีฟ่าเนี่ยนะ นักเตะคนใดก็ตามแต่เนี่ย ถ้าได้ลงเล่นในทีมชาติชุดใหญ่ในทัวร์นาเมนต์หลักของฟีฟ่าหรือเมเจอร์เนี่ย ครบ 3 ครั้ง เขาคนนั้นก็จะเป็นนะครับนักเตะทีมชาตินั้นตลอดไป แต่ถ้านักเตะคนนั้นนะไม่มาลงเล่นครบ 3 แมตช์ในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์เท่านั้นนะ ก็จะสามารถไปเล่นกับทีมชาติชุดอื่นได้ ทีมอื่นได้ ทีมชาติชาติอื่นได้ และทัวร์นาเมนต์เมเจอร์เนี่ยมันมีกี่ครั้งนะครับ ระยะเวลาเนี่ยในปีหนึ่งอ่ะ 3 เดือนเตะครั้งหนึ่งครับ FIFA Day 4 เดือนเตะครั้งหนึ่งครับ ปีหนึ่งมี FIFA Day อยู่ประมาณ 3-4 ครั้งเท่านั้น และตอนนี้ทีมชาติไทยของเราข้ามทัวร์นาเมนต์เมเจอร์มาจากต้นปีมหาเดือนมีนาคม จนมาถึงเดือนมิถุนายนครึ่งปีเต็มๆที่เราไม่ยอมดึงนักเตะเกรดพรีเมียมอย่างเอราวัณมาติดชุดใหญ่ แต่เรากลับไปห่วงทัวร์นาเมนต์ที่ไม่มีผลกับทีมชาติไทยเราของเราเลยในระดับโลกอะ อย่างชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย เรากลับไปห่วงทัวร์นาเมนต์ภูมิภาค โดยการดึงไปติดทีมเยาวชน โดยไม่ห่วงว่าเอราวัณกาเดียจะบาดเจ็บหรือไม่ ผมต้องบอกว่าการตัดสินใจดึงลงไปครั้งนี้เป็นความผิดพลาดครั้งร้ายแรงครับ ไอ้ที่ผมพูดไม่ใช่ผมไปต่อว่านะ ผมพูดด้วยความเป็นห่วง เพราะผมไม่รู้จะช่วยอย่างไร อย่างที่คุณชลัดมาคอมเมนต์นะครับ อย่างที่เพื่อนมาคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เนี่ย บางครั้งผมก็สะท้อนใจนะ ถ้าผมบอกว่าอิชิเป็นคนดี Japan Way เราต้องการความละเอียดอ่อนของโค้ชญี่ปุ่น ผมพูดไปก็จะมีคนว่าผมเนี่ยไปอวยไปอะไรอีก นะครับ ผมก็จะกลายเป็นคนที่พูดลักษณะที่ไม่ตรงไปตรงมาอีก แต่ผมไม่ต่อว่านะ เพียงแต่ว่าผมพยายามที่จะพูดให้กำลังใจ เพราะตอนนี้ทีมไทยเรากำลังจะลงแข่งเนี่ย ผมก็ผิดแล้ว นี่เองครับเป็นหัวข้อที่ว่ามันร้ายแรงมาก ที่ดึงเอราวัณไปลงไปU23เนี่ยคนไม่รู้ก็คือไม่รู้จริงๆนะครับ มาเถียงผมยักแย่ยักยันว่าจะเป็นไรไปล่ะ มาเล่นก่อนอายุน้อยอยู่ สักหน่อยหนึ่งเข้ามาติดทีมชาติก็ได้ คุณพูดข้อเดียวอะ อายุน้อยอายุน้อย และใจเย็นๆเนี่ย ผมพูดมาเมื่อกี้ว่าผลเสียในการดึงเอราวัณลงมาชุดเล็กเนี่ย มันเสียมากขนาดไหน แต่ละข้อที่ผมพูดมามีแต่ข้อร้ายแรงเท่านั้นเลย และมัน save อิชิตรงไหนครับ ดึงเอราวัณลงไปอย่างนั้นนะ มัน save สมาคมตรงไหน มันยิ่งจะทำให้เกิดปฏิกิริยาความไม่มั่นคงหรือเอกภาพภายในสมาคม และทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรา ซึ่งกำลังอยู่ในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ผมบอกว่ามันหวานอมขมกลืนมากในระยะนี้ วิธีการแก้นะเราไม่พูดกันถึงเรื่องที่มันน่าเสียใจเนี่ย ก็อย่างที่ผมพูดครับ สมาคมฟุตบอลประเทศไทยต้องปฏิบัติโดยด่วนแล้ว เพราะว่าเราไม่มีเวลาชิวๆเดินเล่นแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียเริ่มต้นแล้วครับ มันเริ่มฤดูกาลการแข่งขันของชุดใหญ่ของเราแล้ว ต่อเนื่องไปเลยครับ ถ้าตกรอบ ชิงแชมป์เอเชียรอบแรกนี่นะ มันคือหายนะครับ ปีถึง2 ปีเราจะไม่มีทัวร์นาเมนต์หลักเล่น และกระแสฟุตบอลจะเป็นยังไง ถึงเยาวชนจะดีขนาดไหน ทีมอื่นจะดีขนาดไหน ฟุตบอลเราจะทรุดทั้งประเทศ และเรายิ่งมีปัญหาเรื่องการเงินเนี่ย เราต้องกระตุ้นตรงนี้ เพราะว่าไม่ใช่ว่าแฟนบอลไทยเนี่ยอยากจะเห็นนักเตะจากต่างประเทศ เป็นคนไทยจากต่างประเทศเข้ามาเท่านั้น เขาก็ดูบอลเป็นเขาดูระดับเกรดบอลเป็นว่ามันจะพอมีความหวังไหม นะครับ จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญ ผมไม่ปฏิเสธครับ คุณชรัตน์ผมไม่ปฏิเสธครับเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์ เพราะว่าผมเคยพูดมาก่อนหน้านี้แล้วว่าการตัดสินใจดึงเอราวัณมาชุดU23เนี่ย มันคือความผิดพลาดครั้งร้ายแรงที่สุดของ ทีมสเกล และทีมงานของอิชิ เพราะว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยคือมันไม่ save ตัวอิชิเลย มันไม่ save สมาคม และมันจะทำให้เกิดวิกฤตศรัทธา ให้กับทีมชาติไทย U23 ช่วยอะไรไม่ได้หรอกครับ ถึง U23 จะได้แชมป์อาเซียนนะ ได้เข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย แต่ทีมชาติไทยของชุดใหญ่ของเราตกรอบฟุตบอล ชิงแชมป์เอเชียเนี่ยหรือในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์เนี่ย มันก็ไม่ช่วยอะไรนะ ถึงแม้ว่าทีมชาติไทยชุด U23 จะได้แชมป์ เอเชียมาก็ได้ก็ตามแต่นะ ถึง U23 ของเราจะได้ไปบอลโลกก็ตามแต่ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรวงการฟุตบอลไทย เพราะถ้าท่านเข้าใจเรื่องพีระมิด2ยอดนะ ฝั่งสมัครเล่นกับฝั่งอาชีพ ถ้าท่านเข้าใจหัวใจ Japan Way นะ ข้อที่1คือสร้างทีมชาติ คือทีมหัวใจหลัก ของประเทศที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ย ยืนป้องกันภัยอยู่นอกบ้านเนี่ย เราไม่ดูแลตรงนี้นะ เราไม่ดูแลพ่อของเรา เราไม่ดูแลหัวหน้าครอบครัวของเรา ครอบครัวไม่มีทางเจริญครับ ถ้าคุณไม่ปฏิบัติดีๆกับหัวหน้าครอบครัวเนี่ย ครอบครัวคนจีนถ้าไม่ดูแลอากงเขาหรือไม่ดูแลอาปาเขาเนี่ย ไม่เจริญครับบ้านนั้น บ้านเมืองของเราเนี่ย ถ้าเราไม่ให้เกียรติผู้นำของเรา เราก็ไม่เจริญเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดผู้นำของเราทำไม่ดีเนี่ยมันก็คือหายนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับทำอย่างไรครับ เรามีโค้ชดีๆ มีนายกสมาคมดีๆ เราต้องช่วยกันอุ้มชูปฏิบัติไปในเส้นทางที่ถูกต้อง ก็คือแยกพีระมิดให้ชัดเจน เราไปหวังอะไรครับ กับข้อที่2 Japan Way พัฒนาภายในทีมเยาวชน เราไปหวังอะไรครับ เราจะเป็นภาพลวงตาเนี่ยเหรอคือมาเป็นสาระหรือเป็นหลักเป็นเกณฑ์มันไม่ได้ครับ เรากำลังปล่อยเกียร์ว่างกับทีมชาติชุดใหญ่ของเรา ดึงนักเตะที่ควรจะอยู่ในทีมชาติชุดใหญ่ของเราไปU23 ไม่ยอมดึงนักเตะระดับเกรดพรีเมียมเข้ามาเสริมชุดใหญ่ ในขณะที่ตอนนี้เรากำลังเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์ที่ชี้เป็นชี้ตายทุกนาทีมีค่า จากวันนี้ไปจนถึงบอลคัดเลือกฟุตบอลโลกปี 2030 เนี่ย ทุกนาทีมีค่าทั้งหมดในทีมชาติทั่วโลก นะครับ เราจะต้องเริ่มได้แล้วครับ จุดนี้เป็นจุดที่แฟนบอลทุกคนในประเทศนี้รอคอย และผมเชื่อนะครับว่า ถึงแม้ว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ไม่เคยมาฟังรายการผม และจะยังไม่ซาบซึ้งกับ Japan Way เรื่องแค่นี้เด็กๆก็ดูออกครับ ว่าจะไปรอดหรือไปไม่รอด เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ระดับนโยบายควรจะลงมาได้แล้วครับ พูดคุยกับโค้ชได้แล้ว ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นจุดเรียกร้อง ผมไม่รู้จะปกป้องยังไงครับ เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำร้ายตัวเองนะ ผมบอกแล้วไงครับว่า2 ครั้งนะศรีลังกาก็ไม่ดึงเอราวัณขึ้นไม่เป็นไร แต่ครั้งนี้รอมาถึง6 เดือนนะจากต้นปีมาเนี่ย ไม่เอานักเตะเกรดดีขึ้นทีมชุดใหญ่อีก ยังเอามานะครับ ประคองทีมชุดเล็กเพื่อจะเอาแชมป์ซีเกมอีกเนี่ย ตรงนี้แหละครับไม่มีใครจะ ฉีกกฎเกณฑ์นะไปปกป้องได้แล้วนะ จุดนี้มันเป็นจุดที่แฟนบอลไทยทุกคนเขามองกันอยู่ ก็หวังว่านะครับ เราจะช่วยกันนะประคับประคองช้างศึกของเราให้ไปตลอดรอดฝั่ง ท่ามกลางความอ่อนแอและไม่สมเหตุสมผลเหล่านี้ ผมคิดว่ายังไงเราก็ต้องมีจิตใจที่มั่นคงครับ เพื่อนๆทุกคนครับ ยังไงเราให้กำลังใจ ช้างศึกกันต่อไป ผมก็พูดจนเสียงมันจะหมดแล้วนะครับ ก็พยายามที่จะให้ท่านเข้าใจและมันจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะ ผมจะพยายามพูดเรื่องเนื้อหาสาระ นะครับ แต่ความเจ็บช้ำภายในมีทุกคนครับ ผมเชื่อว่าแฟนบอลไทยทุกคนตอนนี้เนี่ย เจ็บปวดมาครึ่งปีแล้ว และถ้าเกิดเจ็บปวดอิชิบอกว่าต้องยอมเจ็บปวดเพื่ออนาคต ถ้าเรามองเห็นอนาคตเรายอมเจ็บปวดครับ แต่ถ้าอนาคตเราเนี่ยตอนนี้เรากำลังแข่งทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ เรายังมองไม่เห็นข้างหน้าเลย และเรายังนะครับไปทำลายนะครับนักเตะระดับพรีเมียมลงไปเรื่อยๆ การทำทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราก็ไปตรงกันข้ามกับทีมชาติญี่ปุ่น หลักการของ Japan Way เนี่ยเราไม่มีอะไรที่จะมายกประเด็นขึ้นมาครอบคลุมพอให้อุ่นใจได้สักข้อ ตรงจุดนี้แหละเป็นสิ่งที่เราทั้งเจ็บปวด ทั้งมองไม่เห็นอนาคต จุดนี้ผมคิดว่าสมาคมฟุตบอลประเทศไทย จะต้องปรับปรุงโดยด่วนแล้วครับ
รอยยิ้มน้ำตา หยาดเหงื่อความเหนื่อยล้ากำลังใจ ความทุ่มเทความหาญกล้า ศรัทธาแห่งฟุตบอลไทย
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกันคนไทย รักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพันกีฬาสร้างชาติ สร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไป ในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family.
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทย เรา คือคนไทยหัวใจดวงเดียวกัน คนไทยรักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพัน กีฬาสร้างชาติ สร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไปในทิศทางเดียวกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family. Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We will go together in the same direction. Thai football family.